นี่คืออะไรอ่ะ
Buffalo ภาษาอังกฤษว่าไง ใครรู้บ้าง
อ่ะ buffalo ภาษาอังกฤษว่าอะไร
มันต้องเป็นควายภาษาอังกฤษ
สะกดว่าไง
หิวแล้วน่ะ
เมินเลยงอนเลย เอ้า
ให้รอนาน สนใจกันหน่อย
โอ้โหใช้ลิ้นเลียเลย แม่กาเลีย
ตัวเดียวเหรอ
เดินแรงเยอะนะ
เหรอ ตักแก่
ไหน เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
น้ำฉี่ น้ำฉี่ควาย ควายลงไปอาบน้ำในนั้นแหละ
อุ้ยพี่เขาไปเอามาให้ตั้งเยอะ
นู่น ไปกระถิน
อ๋อเหรออ๋อนี่ตัวเมีย สมศร
สมีศรีอ่ะนั่นน่ะ โอ้โห ซื้อชื่อมัน
ป้าเขาใบกระถินอ๋อเขากินใบกระถินนะคะ
กระถินกระถินอ่ะ
เขากินกระถิน
อ๋อ
หนูจะเอา ง่ายที่สุดอ่ะ
โอ้นี่คือเขาหิวเหรอ
หิวเขาหิวเขาหิวเขาหิว
หิวแล้วหิวแล้ว
ได้เขาหิวแล้ว
ยังไม่ได้กินไง
อ้าวก็ยังไม่ได้ให้
เขากินใบกระถิน
พี่แล้วนี้พี่เอามายังไถอยู่ป่ะ
ก็ยังไม่ได้ให้เลยอ่ะ
ไม่ครับคือตอนนี้ผมไปเอาจากวัดมาวัดเขาเลี้ยงไม่ได้แล้วเจ้าวัดเขาป่วยไม่มีคนหาอาหารให้
พี่ก็ยังไม่ได้ให้เลยอ่ะ
แกนแบ่งกับน้องหน่อยสิลูก
เลยเอามาเลี้ยงเอามาเพื่อ
ก็เลยเลี้ยงไว้อย่างนี้เฉยๆ
ใช่เลี้ยงเอาไว้เพื่อ
โอ้ยหน่อยเจ๊
หาอาหารให้เขาต่อชีวิตให้เขา
อืม
ดีแล้ว
ไม่มีคนหาอาหารให้เขา
ดี
ก็เลยมาต่อชีวิตให้เขาลองเด็ก
ป้าป้าป้า
แรงเขาเยอะปล่อยดิปล่อย
เขาเป็นแรง
เดี๋ยวตัวจะเข้ามาใช่ครับ
ปล่อยเลยไม่ต้องฝืนถ้านั่นเขาดึงว่าปล่อยเลย
ปล่อยได้เลย
เขากัด
แล้วก็ปล่อยมือ
เก่งเก่งเก่ง
ปล่อยมือเขาจะได้ดึงเข้าไปเอง
เก่ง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 
ระวังมือเลย หมดแล้วลูก หมดแล้วนั่นน่ะอีกกิ่งหนึ่งอ่ะ
ผมไม่ช้าเดี๋ยว
เออ อ่ะพ่อ
โอ้
ใช่ที่ไหนครับผมครับ ถ้าเราซื้อเขาตอนนี้ป้าไม่ติด
ควายกี่ปีแล้วโห
อ๋อควายอายุเท่าไหร่แล้ว
เอามาได้เงินมาก็ต้องไปซื้อ
มีระวังมันกัดก้นนะหมา
ควายอายุกี่ปีแล้วคะน้องถาม
เล่นกันมาเล่นกันมาเล่นกัน
แล้วหมาไปเล่น
ไหน
สวยไหมทุ่งนา เขากำลังลงข้าวอยู่
อ๋อเหรอ
มันเลยไม่ขึ้นเป็นต้นข้าว เรามา
เร็วไป
ผิดจังหวะ
ต้องมาอีกทีอีกสัก2 เดือนอะ
แล้วมันจะเขียวเหมือนทางนู้นเริ่มเขียวแล้ว ทางนู้นเริ่มเขียว พอแดดร่มลมตกก็เย็นสบาย
อืม
สบายไม่สบายดูนู่น นู่น เจ้าที่เจ้าถิ่น นอนเจนเชีย
โอ้พอแดดหุบแล้วอากาศดีเนาะ
ลมมันก็พา ไอเย็นมาเย็นโล่ง
สมศรี
มีท้องร่องมีมะม่วง
เพียบเลย
เขาบอก9 โมงเช้าอ่ะ
ไข่อยู่ในนั้นด้วย
ขอส่องดูไก่หน่อย กระโดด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 กระโด
ไม่เข้ามุมเนี่ย
ด
ไหนอ่ะไข่ ฮะ เจ๊ไหนอ่ะไข่ไม่เห็นมีเลยไม่รู้
โอ้ยมากันตึมเลย
โอ้ มันหิวมันหิวมันหิว กระตุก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 
โทรศัพท์ดวงไฟนี่จิกกระจายนะ
มันหิวอ่ะแต่
หิวอ่ะลูก หิวอ่ะลูก อืม
หิวใช่ไหม